ส่วนเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้นมันไม่ใช่เรื่องเหล้าเก่ามาเปลี่ยนขวดใหม่ใส่มันเป็นเรื่องเปลี่ยนขยะกองเก่าใส่ในภาชนะอันใหม่ด้านหนึ่งคนคนหนึ่งก็พยายามจะยกทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันแก๊สในอ่าวไทยให้เขมรและตัวเองอีกด้านหนึ่งก็คือว่าต้องการจะยึดเขากระโดงเป็นของตัวเองแผ่นดินไทยเช่นกันเรื่องการเมืองเมืองไทยแม่งเน่าแม่งเละไอ้ระบบการเมืองทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ ของการแก้ไขปัญหาประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวครับท่านผู้ชม บทเรียนอินโดนีเซียณวันนี้มองย้อนมาที่เมืองไทยก็ไม่แตกต่างกัน เพราะแม้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนผ่านจากรัฐบาลเผด็จการสู่รัฐบาลพลเรือน แต่นักการเมืองพอขึ้นชื่อว่านักการเมืองก็ล้วนแต่แสวงหาอำนาจ ไม่สนใจปัญหาที่แท้จริงของประเทศชาติและประชาชน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ในบ้านเราเห็นได้ชัดเจน ขณะที่ชายแดนกัมพูชากำลังมีปัญหาเรื่องอธิปไตยจนถึงการสู้รบ จนคนเสียชีวิตได้รับการบาดเจ็บหลายร้อยคนแต่นักการเมืองเมืองไทย ยังคงแย่งชิงอำนาจกันไม่ว่าจะเป็นพรรคใดก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาชนพรรคประชาธิปัตย์ พรรคพลังประชารัฐพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นต้น ไม่มีใครสนใจเรื่องอธิปไตยปัญหาประเทศชาติปัญหาปากท้อง ปัญหาเศรษฐกิจประชาชนชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย ไม่มีใครสนใจเลยว่าทำไมจะต้องมีอาหารเที่ยงเลี้ยงสสในสภา ทั้งที่อาหารเหลืออยู่ทุกวันก็ยังเลี้ยงแม่งอยู่นั่นน่ะทุกวัน ไม่มีความสนใจเลยว่าทำไมนักการเมืองที่ไม่เคยทำประโยชน์ในชาติบ้านเมือง จะต้องได้รับบำนาญ หลังจากที่เลิกเล่นการเมืองแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นในการเมืองและสสอินโดนีเซียก็แทบไม่แตกต่างจากประเทศไทย ที่สสสวไทยนอกจากเงินเดือนคนละเป็นแสนบาท สามารถตั้งผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการและผู้ช่วยได้อีกหลายคน โดยกินเงินภาษีประชาชนแล้วมีสวัสดิการมีเบี้ยเลี้ยงมีอาหารวันละ หนึ่งพัน บาทในวันที่มีประชุม ขณะที่ทหารเกณฑ์ได้งบค่าอาหารวันละ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาท งบหานักเรียนวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แต่สสท่านผู้ชมครับแม่งได้งบค่าอาหารวันละ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งคน นี่ยังไม่ต้องนับเงินถึงงบประมาณในการเดินทางไปดูงานต่างประเทศนั่งเครื่องบินต้องนั่ง Business Class First Class มีงบรับรองค่ารักษาพยาบาลพิเศษ จริงๆแล้วเหตุการณ์ที่อินโดนีเซียนี้เป็นเพียงแค่สัญญาณเตือนเท่านั้นเพราะผมเชื่อว่า ถ้านักการเมืองไทยไม่ปรับตัวหรือแก้ไขความผิดปกติเหล่านี้สักวันเหตุการณ์ที่อินโดนีเซียก็จะวนเวียนกลับมาเกิดที่เมืองไทยอีกอย่างแน่นอน ส่วนเรื่องการเลือกนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยนั้น แทบจะไม่ต้องพูดเลย มันไม่ใช่เรื่องเหล้าเก่า มาเปลี่ยนขวดใหม่ใส่มันเป็นเรื่อง เปลี่ยนขยะกองเก่า เข้ามาใส่ในภาชนะ อันใหม่แต่เป็น ขยะชุดเดิมก็คือว่าไม่ได้ใส่ใจเรื่องประชาชน พรรคภูมิใจไทยเป็นหัวหน้าพรรครัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี แต่พรรคภูมิใจไทยมีปัญหาเรื่อง ยึดพื้นที่ของแผ่นดินคือเขากระโดงเป็นของตระกูลชิดชอบซึ่งเป็นเจ้าของพรรคภูมิใจไทย หรือว่าการฮั้วสวที่คดีอยู่ที่กกต.หรือว่าการเอาพื้นที่ รัฐ นิคมสร้างตนเองเอามาทำสนามบินให้กับญาติพี่น้องของนายอนุทินชาญวีรกุล ระหว่างอนุทินชาญวีรกุล กับทักษิณชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งแพทองธารนั้น แทบจะไม่มีอะไรต่างกันเลย ด้านหนึ่งคนคนหนึ่งก็พยายามจะยก ทรัพยากรธรรมชาติน้ำมันแก๊ส ในอ่าวไทยให้เขมรและตัวเอง อีกด้านหนึ่งก็คือว่าต้องการจะยึดเขากระโดงเป็นของตัวเองแผ่นดินไทยเช่นกัน ท่านผู้ชม จะฟังไปทำไม เรื่องการเมืองเมืองไทย แม่งเน่าแม่งเละมันเป็นศพไปหมดแล้ว ไอ้ระบบการเมืองทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ ของการแก้ไขปัญหาประเทศไทยเลยแม้แต่นิดเดียวครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ สัปดาห์ที่แล้ววันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาผมได้เปิดโปงมูลเหตุปัญหาบริเวณพื้นที่ตรงชายแดนบ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วไปแล้วว่าทำไมเขมร ถึงรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยเข้ามาสร้างบ้านเรือน สร้างชุมชนอย่างหนาแน่นกว่า สองร้อย หลังคาเรือนเป็นเวลายาวนาน หลายสิบปี มีหนำซ้ำเจ้าหน้าที่รัฐฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไทยไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอที่ดินทหาร ตำรวจ ที่เบาหน่อยคือเมินเฉยปล่อยปละละเลยไม่สนใจเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ที่หนักกว่านั้นคือ เข้าไปร่วมขบวนการสมรู้ร่วมคิดกับคนเขมรเจ้าที่เขมรทหารเขมรจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง จนในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาบ้านหนองจานกลายเป็นแดนเถื่อน กลายเป็นแหล่งซ่องสุมของอาชญากรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นแก๊งขนของเถื่อน ขนแรงงานเถื่อนขนยาเสพติดของผิดกฎหมายอาวุธสงคราม จุดพักรถเปลี่ยนป้ายชำแหละชิ้นส่วนแก๊ง ลักรถจักรยานยนต์รถยนต์อีกมากมายสารพัดสารพัน ถ้าท่านผู้ชมได้ฟังรายการที่แล้ว ศุกร์ที่แล้วท่านผู้ชมจะเข้าใจถึงรากเหง้าว่าปัญหามันเกิดจากอะไร ผมได้ส่งทีมงานลงไปเจาะลึกออกอากาศไป เมื่อตอนที่แล้วคือกรณีของแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์ใครยังไม่ได้ฟังไปติดตาม ฟังย้อนหลังเอานะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีปัญหาเส้นทางแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายเส้นทางการค้าอาวุธสงครามผิดกฎหมาย สินค้าหนีภาษีเส้นทางยาเสพติดของกองทัพมด กล่าวง่ายๆคือแก๊งอาชญากรรมไทยและกัมพูชานั้นใช้บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่น เป็นจุดพัก จุดส่งของหรือศูนย์รวมการกระทำเรื่องผิดกฎหมายในฝั่งภาคตะวันออกนี่เอง จึงเป็นเหตุให้อำนาจเงินบังตาเจ้าหน้าที่รัฐ ทหารตำรวจฝ่ายปกครองของประเทศไทยปล่อยให้เขมรขโมยดินแดนบ้านหนองจานไปจากแผ่นดินไทย ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในห้วงเวลา ระหว่างที่กองกำลังบูรพาประกาศใช้กฎอัยการศึก บริเวณบ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว มีผู้หญิงชาวกัมพูชาหัวใจชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อและเปิดโปงกระบวนการผู้มีอิทธิพล กัมพูชาที่มีเมียเป็นคนไทยที่หัวโจกในการไล่ยึดที่ดินคนไทยชาวบ้าน หนองจานนับสิบนับร้อยไร่ก่อนจะเกณฑ์แรงงานกัมพูชามาจับจองอยู่แทนคนไทย ผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้ท่านผู้ชมถ้าจำได้เธอชื่อดาราเรียนหรือคุณดาวเธอเป็นสาววัยกลางคน ประวัติคือก่อนหน้านี้เธอได้หนีภัยสงครามจากประเทศกัมพูชาก่อนมาขออาศัยอยู่ในศูนย์อพยพในประเทศฝั่งจังหวัดสระแก้ว จากนั้นก็แต่งงานกับผู้ชายคนไทยอยู่กันกินจนสร้างฐานะปัจจุบันเป็นเจ้าของรีสอร์ทอยู่ที่อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เธอบอกว่าเธอเป็นชาวกัมพูชาอยู่ในประเทศไทยพร้อมแสดงบัตรชมพูว่าเธอเป็นชาวกัมพูชา เธอบอกกับสื่อเธอไม่เห็นด้วยที่ชาวกัมพูชารุกล้ำอธิปไตยของประเทศไทยมายาวนาน ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับเธอบอกว่ามันเกิดจากผู้นำท้องถิ่นชาวกัมพูชาชื่อกำนันลี หรือชื่อจริงชื่อโตสรินที่มีเมียเป็นคนไทยชื่อนางลัด เป็นตัวตั้งตัวตีเอาคำกำคนกัมพูชาเข้ามายึดครองที่ดินบ้านหนองจาน จากนั้นกำนันลีก็ได้กว้านซื้อที่ดินพวกนี้จากคนกัมพูชามา ทำรังวัดใหม่ก่อนจะ ที่จะรวบรวมที่ดินขายให้นายทุนชาวจีนเพื่อสร้างคาสิโนริมชายแดนโดยเป็นการขยายเมือง ขยายความเจริญมาจากปอยเป็ด ซึ่งอยู่ทางใต้ลงไปอีกประมาณสิบกิโลเมตรเองมายังบริเวณใกล้เคียงสองจุดประกอบด้วย หนึ่ง หลักเขตที่ สี่สิบสาม ที่มีการเปิดจุดผ่อนปรนชั่วคราวโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ซึ่งได้มีการบรรลุข้อตกลงเปิดจุดผ่อนปรนไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมเอาภาพให้ดูนะฮะด้านล่าง อีกจุดหนึ่งที่เป็นข่าวใหญ่อยู่ณปัจจุบันคือบ้านหนองจานตำบลอำเภอโคกสูงบริเวณหลักเขตที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ข้อมูลคุณดาราบอกสื่ออีกว่าในอดีตด้วยความที่กำนันลีเป็นฐานเขมรยศพันโทซึ่งเคยประจำการในพื้นที่บริเวณติดต่อบ้านหนองจาน เห็นช่องทางจะสร้างความร่ำรวยจากการค้าที่ดินจึงลาออกจากทหารมาสมัครเป็นกำนัน ในพื้นที่จากนั้นค่อยๆให้คนเขมร ทยอยรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองจานเรื่อยๆเรื่อยๆยึดเข้ามาวันแล้ววันเล่าจนบ้านหนองจาน กลายเป็นแผ่นดินคนเขมรไปโดยปริยาย จากนั้นกำนันลีกับภรรยาคือเจรัต ได้ทำการกว้านซื้อที่ดินขายในละแวกนั้นทั้งหมดซึ่งแม้ที่ดินบริเวณบ้านหนองจาน คนเขมรไม่สามารถออกโฉนดเองได้ แต่ก็แอบซื้อขายกันโดยใช้อิทธิพลของการเป็นกำนันสามารถจะบอกขายที่ดินให้กับใครก็ได้ และไม่มีใครสามารถปราบสองคนผัวเมีย ที่ชั่วช้านี้ได้ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ของเราทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็เมินเฉยกับการกระทำของกำนันลีเจรัต เหิมเกริมเอาใหญ่ยึดที่ดินของคนไทยเข้ามาเรื่อยๆ รวมทั้งมันเป็นคนที่แจ้งความจับคุณวีระสมความคิดผมเอารูปกำนันลีให้ดูนะฮะ เป็นคนผลักดันให้จับแล้วส่งไปถึงกระทรวงที่กรุงพนมเปญนะฮะ ท่านผู้ชมดูรูปไอ้กำนันลีหรือโตสรินด้วยนะฮะ แล้วผมเอารูปเจรัตเข้ามาดูด้วย ท่านผู้ชมครับคุณดาราพูดอีกว่าสันดานส่วนตัวกำนันลีเป็นคนชั่วร้าย ตัวเธอเองก็รู้จักมักคุ้นกับกำนันลีและเธอถูกกำนันลีขู่ฆ่ามาแล้วหลายครั้งสมัยที่สามีเธอยังมีชีวิตอยู่ ถูกขู่ว่าจะเอาคนมายิงให้ตายแต่กำนันลีก็ได้แต่ขู่เพราะสามีเธอนั้นก็เป็นตำรวจเหมือนกัน ที่น่าเจ็บใจที่สุดคือไอ้กำนันลีนี่แหละที่พยายามเอารถแบ็คโฮ <coughs> ไปทำลายหลักเขตที่ สี่สิบหก ที่กรุงสยามจัดทำขึ้นกับฝรั่งเศสทำให้ร่องเข็มทิศตัววีบนหลักเขตนั้นหายหรือลบเลือนไป ซึ่งเป็นการกระทำที่บ่งชี้ว่าหวังผลอย่างชัดเจนในการกำหนดเขตแดนนั้นเกิดให้มีความ คลุมเครือหรือไม่ชัดเจน นอกจากนี้กำนันลีซึ่งเพิ่งออกจากทหารเขมรมาเป็นกำนันในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้ เพื่อที่จะได้อำนาจในการรังวัดที่ดินเซ็นอนุญาตซื้อขายที่ดินที่มีการวางแผนไว้ขายกับนายทุนจีนเทา อีกทั้งได้มีอำนาจควบคุมการดูแลขนของหนีภาษี ตรงจุดบริเวณบ้านหนองจานโดยตรงเพื่อสนับสนุน กับโกดังพักสินค้าของเมียคือเจรัตที่บริเวณเขตบ้านหนองจานและเขตบ้านโนนหมากมุ่น สาเหตุที่กำนันลีมากอำนาจด้วยบารมีในเขตหนองจานเพราะว่าหนึ่งเคยเป็นทหาร ยศถึงพันโทซึ่งในพื้นที่ต้องถือว่าใหญ่โตมากสอง นอกจากกำนันลีแล้วยังมีความสนิทสนมส่วนตัวกับผู้ว่ากรุงปอยเป็ด ทั้งในอดีตและปัจจุบันอีกด้วย ท่านผู้ชมครับ คุณดาราเรียนยังบอกกับสื่อมวลชนไทยว่าถึงทุกวันนี้กำนันลีเดินทางเข้าออกประเทศไทยตลอดเวลาเป็นว่าเล่น แต่ไม่ได้ใช้พาสปอร์ตหรือเอกสารผ่านแดนใดๆเลยมันจะเข้าออกทางช่องทางธรรมชาติ ซึ่งเป็นช่องทางของกำนันลีกับเมียเหมือนเดินเล่นอยู่ในสวนหลังบ้านตัวเองซึ่งเป็นช่องทางเข้าออกที่ผิดกฎหมาย แต่ตัวเองและพวกเป็นผู้มีอำนาจเป็นคนคุมความเคลื่อนไหวคนเข้าออกตามช่องทางธรรมชาติที่บ้านหนองจานเกือบทั้งหมด นอกจากนี้คนของผมในพื้นที่ยังยืนยันว่าถึงปัจจุบัน ถนนสีเพนซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงห้ามเข้าออก ก็มีแต่เจรัตเมียกำนันลีคนนี้แหละเป็นคนเดียวที่เข้าออกไปไร่ไปทำไร่ไถนาตัดหญ้าในให้วัวได้โดยไม่มีใครห้าม แม้แต่ทหารก็แค่ยืนมองเท่านั้นเรียกว่าบารมีเจรัตในพื้นที่นั้นใหญ่จริงๆชี้หน้าบัดซบคือใหญ่กว่ากองกำลังบูรพาซะอีก ประเด็นครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมฟังเรื่องกำนันลีเจรัตและท่านผู้ชมรู้สึกยังไง มันจุกอกเหมือนผมหรือเปล่า ผมนี่อยากจะถามง่ายๆว่า ทหารตำรวจฝ่ายปกครองผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาแม่ทัพภาคหนึ่งผู้ว่าสระแก้ว คุณปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ได้อย่างไงพวกคุณไม่รู้สึก หรือว่ามันมีอะไรผิดปกติถ้าคุณไม่รู้สึกอะไร ประเทศไทยระบบบ้านระบบเมืองประเทศไทยก็คงถึงเวลาต้องล่มสลายหมดแล้ว